หน่อไม้หรือหน่อไผ่อ่อน เป็นอาหารยอดนิยมในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย หน่อไม้สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นต้ม แกง ผัด หรือดอง หน่อไม้มีไฟเบอร์สูง ช่วยในการย่อยอาหาร และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อร่างกาย ก่อนอื่นต้องนำหน่อไม้มาต้ม เพื่อลดสารไซยาไนด์ที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ จากนั้นจึงนำไปประกอบอาหารได้ตามต้องการ อาหารยอดนิยมที่มีหน่อไม้เป็นวัตถุดิบมีหลายอย่างด้วยกัน เช่น แกงหน่อไม้ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ และหน่อไม้ดอง
ยาย วันนี้ยายทำอะไรมาเนี่ย
ยายแกงนัวหน่อไม้มาค่ะ
มีอะไรใส่มั่ง
เก็บผักใส่ผักหลายๆอย่างขาดยะนางไม่ได้กระชายป้าเก็บผักข้างๆบ้านใส่มาหมดเลย
โอ้หน่อไม้นี่ใช้หน่อไม้ลวก
ใช้หน่อไม้ลวก
โอ
มีบวบ้
นี่มีบวบ
จ้ะมีชะอมมีใบแมงลักมียอดฟักทองมีผักอะไรข้างบ้านเก็บใส่หมดแหละ
นี่ แกงยังไงอะ
แกงก็คั้นยะนางใส่หม้อแล้วก็เอาเครื่องแกงใส่เข้าไป
แล้วไงต่ออะ
ก็พอมันเดือดแล้วเราก็ใส่ผักใส่อะไรเสร็จก็ชิม
ก้านล่ะก้านทำอะไรมานี่
ผัดหน่อไม้ใส่ไข่
หน่อไม้อะไรอะ
หน่อไม้ดองเปลี่ยนน้ำ
โอ้ทำยังไงมั่งมีอะไรมั่งเนี่ย
ก็ผัดธรรมดาทั่วไปนี่แหละใส่ใบโหระพาให้มันหอมถ้ามีพริกน้ำปลาด้วยก็แจ่มเลย
พี่หนูแกงอะไรมา
อ๋อของหนูวันนี้สองอย่างหนูแกงหน่อไม้ใส่ไก่ไก่บ้านนะใส่กะทิด้วยเราเอาหน่อไม้ลวกเอามาซอยแล้วก็ใส่พริกแกงพริกแกงเราก็มีพริกหอมกระเทียมพริกสดพริกแห้งแล้วก็ใส่กะปิเยอะหน่อยไก่เราใช้ไก่บ้านไก่บ้านมันจะเข้ากับหน่อไม้แล้วใส่กะทินิดหน่อย
เข้าท่าเว้ย
แล้วก็ใส่ใบโหระพาอีกอย่างก็เรียกคั่วหน่อไม้คั่วหน่อไม้เนี่ย
ใส่อะไรบ้างอ่ะ
คั่วหน่อไม้เนี่ยเราก็ใช้หน่อไม้ลวกเหมือนกันแต่ว่าเราใช้พริกสดเอามาตำกับหอมกระเทียมแล้วก็เอาไปคั่วน้ำมันให้เหลืองเสร็จแล้วเราถึงจะใส่หมูสามชั้นลงไปคั่วหลังจากนั้นก็ใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง
แล้วถ้าอย่างป้าวิกินนี่ป้าวิใส่ขมิ้นได้ไหม
ใส่ขมิ้นได้ที่เราใส่นะ
เพราะว่าที่บ้านป้าวิจะกินขมิ้น ส่วนใหญ่
ได้เหมือนกันเรียบร้อยวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลย เราก็กินกับข้าวจริงๆเราต้องกินกับข้าวร้อนๆนะแล้วก็มีปลาเค็มเดี๋ยวรอปลาเค็มเรากำลังทอดปลาเค็มอยู่
<laughs> กำลังจะ
ตักกิน
เอาปลาเค็มใช่ไหม
เราต้องชิม
ป้าวิกินมือได้ไหมวิไม่กินช้อน
ถ้ากินมือจะนัวมากเลย
เพราะว่ากินมือมันเพิ่มรสชาติไง
ถ้ากินมือนี้มันอร่อยจริงๆนะ
<laughs>
พอดีเลยอะรสชาติ
ได้เลยใช่ไหม
นอกจากนี้ใบไผ่ยังมีสรรพคุณทางยา สามารถนำมาทำชาใบไผ่ได้
เราจะมาทำชาใบไผ่จากไผ่กิมซุงนะคะ จริงๆแล้วใบไผ่อะค่ะ ก็ทำได้เกือบทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไผ่กิมซุง ไผ่ลวก ไผ่นวลนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเลือกใช้เป็นไผ่กิมซุงนะคะ เนื่องจากใบเขาจะสวยแล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ ก็เราก็เลยเลือกเป็นชนิดนี้ชาใบไผ่เป็นการใช้ประโยชน์จากไผ่ในการทำยาใบไผ่เขาก็จะมีคุณสมบัติทางยาด้วยนะ จริงๆเราเคยทดลองทำหลายอย่าง อย่างเช่นไผ่เลื้อยด้วยนะคะ ไผ่เลื้อยเราก็เป็นไผ่ธรรมชาติที่เราเอามาปลูกไว้แหละ แต่ว่าทดสอบดูแล้วกลิ่นมันไม่ค่อยหอม สู้ใบกิมซุงไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นใบไผ่ลวกอะค่ะ มันก็จะเป็นใบเล็ก วิธีการก็คือเราก็ตัดใบที่แบบสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกใบที่ ประมาณใบที่ 3 4 5 อะไรขึ้นมาที่เป็นยอดแหลมๆเราจะไม่ใช้นะคะ เราก็ตัดแบบนี้แล้วก็ตัดปลายออกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จะไปล้างทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรซอยนะคะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ซอยไปเรื่อยๆ ตัดเสร็จเราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปนึ่งประมาณ 5 นาที แล้วเราก็จะเอามาผึ่งในร่มอะค่ะให้แห้ง แค่ผึ่งในร่มให้แห้ง หลังจากนั้นเราก็เอาไปคั่วในกระทะใช้ไฟอ่อนๆ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะใช้มือนวดก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำมันของไผ่เนี่ยออกมาเพื่อที่จะทำให้ความหอมเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นก็คั่วไปจนใบเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่กระด้งใส่ตะแกรงอะไรก็ได้พักให้เย็น หลังจากนั้นเราก็จะมาบรรจุ ใส่ซองแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปชง ประโยชน์ของเขาเนี่ยใบไผ่จะมีการช่วยบำรุงเล็บให้แข็งแรง บำรุงผมเส้นผม เพิ่มมวลกระดูก ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยบำรุงร่างกายได้ดี วิธีการชงชานะคะ เราจะชงใน กาน้ำร้อนโดยการแช่ซองชาที่เราเอาชาใส่ซองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แช่แบบนี้ได้ หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะเอาถุงชาแบบนี้ใส่ในแก้วนะคะ แล้วก็รินน้ำร้อนใส่แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าความหอมเนี่ยมันจะน้อยกว่าที่เราจะต้มลงไปในหม้อนะคะ แต่อันเนี้ยก็คือต้มแค่ 1-2 นาทีเราก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะ สีของชาเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็กลิ่นหอมมาก